สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิธีการลบพื้นหลังออกจากภาพโดยที่ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บนี้นะคะ remove dot bg นะคะ โอเค หลังจากที่กดเข้าไปแล้วนะคะ เลื่อนลงไปนะคะ อ่า มันจะให้เราเลือก Upload Image นะคะ เราก็เลือกนะคะ ก็เลือกที่คลังรูปภาพ เขาก็จะให้เราเลือกรูปภาพนะคะ ว่าเราต้องการเป็นรูปไหน สมมุติว่าวิวจะเลือกเป็น รูปนี้แล้วกันนะคะ อ่า วิวต้องการเป็นรูปนี้นะคะ ก็กดใช้ หลังจากนั้นก็รอเขาแป๊บหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพที่ปราศจากพื้นหลัง อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งรูปสินค้าหรือว่ารูปคนนะคะ หลังจากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ อ่า แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าเราอยากแก้ไขนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน กดที่ edit ได้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ว่า เอ๊ะ เราชอบพื้นหลังแบบไหน หลังจากตัดพื้นหลังไปแล้วเราสามารถที่จะใส่ลูกเล่นเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่แอปนี้เลย ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าเราพอใจแล้วนะคะ เราอยากได้อันไหนก็สามารถที่จะ กดเซฟได้เลย อ่า วิวเป็นพื้นหลังสีเขียวอย่างนี้นะคะ แล้ววิวก็กดดาวน์โหลด Image อ่า กดดาวน์โหลด โอเค หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปดูที่อัลบั้มรูปของเรานะคะ ว่ามาหรือยัง อ่า ตอนนี้รูปยังไม่มานะคะ คือถ้าเป็นระบบ ระบบ iOS อาจจะยังไม่มาเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นพวก อ่า Android รูปก็จะมาเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น iOS วิธีการแก้ไขในกรณีที่รูปไม่มานะคะ ก็ให้เราไปหาที่ไฟล์ค่ะ ให้ทุกคนไปที่ไฟล์นะคะ ก็กดตรงนี้เลยนะคะ อ่า รูปก็จะมาอยู่ในนี้นะคะ แล้วถ้าเราต้องการที่จะเซฟนะคะ เอารูปนั้นไปใช้ก็กดตรงนี้ค่ะ กดส่งออกนะคะ แล้วก็กดบันทึกภาพค่ะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน กดส่งออกนะคะ แล้วก็กดบันทึกภาพค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ รูปนะคะ ก็จะมาอยู่ในอัลบั้มของเราแล้วค่ะ นี่เลยมาแล้วนะคะ รูปที่เราต้องการที่ปราศจากพื้นหลัง โอเค เรียบร้อยค่ะ